ขอท้าดขอทอดทีช่วยไปเลื่อนรถของท่านนิดเนื่องจากว่ามีประชาชนมาจํานวนมากที่จะเข้าสู่สนามยังเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นรถของท่านที่จอดอยู่ด้านหลังช่วยขยบด่วนและเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับอ้าวขอเสียงปรบมือแสดงความกอบคุณให้กําลังใจกับท่านเจ้าของรถที่กําลังจะไปเลื่อนรถให้ด้วยนะครับพี่น้องที่ยืนอยู่ข้างจอนะครับถ้าหากว่าจับจองหาที่นั่งก็ได้นะครับตามอัตยาศัยนะแบ่งปันกันไปเพราะในขณะนี้ ขบวนต่างๆจากภาคกลางภาคตะวันตกยังเดินทางมาไม่ถึงเนื่องจากว่าเส้นมอเตอร์เวย์แล้วก็เส้นทางเลี่ยงเมืองของพัทยานะครับเต็มไปด้วยขบวนของมวลชนคนประชาธิปไตยที่เคลื่อนพลมาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องนะครับยังมีสถานที่ด้านหน้านเนี่ยเลื่อนมาทางด้านซ้ายและด้านขวาของเวทีนะครับนะฮะแบ่งปันน้ําใจกันไปเพราะในขณะนี้พี่น้องของเราเนะี่ย ที่อดรนทนไม่ไหวเห็นความไม่ยุติธรรมในขนาดนี้หลังไหลกันมาที่พัทยาแห่งนี้กันอย่างมากล,นล้นเลยทีเดียวนะครับอ้าวขอเสียงแสดงความขอบคุณกับพี่น้องที่กําลังจะนั่งลงด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอ้าวแบ่งปันกันไปนะครับพี่น้องที่เคารพเดี๋ยวสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพี่น้องมวลชนคนรักประชาธิไปไตยอย่างท่องแท้นะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจากพี่น้องนะฮะที่อยู่ตา้ด้านหน้าจอนั่งลงนะฮะ แล้วก็จะได้แบ่งปันรอพี่น้องโมวลชนของเรานะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเรามาเดินหน้ากันต่อนะครับในช่วงนี้พร้อมที่จะคลื่อนพลคนประชาธิปไตยกันต่อเนื่องหรือยังพี่น้องกลัวไม่กลัวระบอบประมตยาธิปไตยอำนาจผด็จการกลัวไม่กลัวกลัวหรือไม่กลัวถ้าไม่กลัวไปกับคน ไม่กลัวน้ำร้อนที่ชื่อว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับคุณพรศักดิ์ศรีระบุนกระปิดอี่กรลบเสียงประเบือนดังต้อนรับอีกครั้งคือสวัสดีครับเชิญครับนี่ผมเดินทางมาเนี่ยสามวันแล้วจะมีผมคุณวรชัยเหมะคุณยศสริชูกล่อมแต่สองวันก่อนถึงวันงานเนี่ยมาดูพื้นที่ร่วมกันใช่ใครอื่นไกรอยู่เบื้องหลังและมาตลอด คุณพ, e พรณศักดิ์ศรีละบุญครับพี่น้องครับขอขอบพระคุณครับเชิญครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายขอเสียงคนแสดงนะครับพร้อมจากกรีธาพลยกคนประชาธิปไตยสู่เมืองหลวงประเทศไทยแล้วหรือยังวันนี้ ฝนตกที่กรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ทั้ง50เขตปกครองสวรรค์เป็นใจที่เขาตะโลแห่งนี้ฝนไม่ตกเลยอยากจะบอกว่าให้รู้ว่าวันนี้ผนทั้งประเทศต้องการประชาธิปไตยคนที่นี่ต้องการ คนที่ชื่อยิ่งรักชินวัตรเป็นนายกต่อไปพี่น้องพร้อมจะยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลกับนายกรัฐมนตรีหญิงของเราที่พร้อมจะตายในสนามประชาธิปไตยหรือไม่เอาละสุเทพฟังทั้งนี้สุเทพเป็นแค่เลข,ขา ปล่อยให้รัฐมนตรีนทวุฒค่อยสั่งสอนและก็ตักเตือนแต่วันนี้ผมจะมาคุยกับประธานกอปป,ป,ปสครับพี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพทั้งหลายพี่น้องทั้งประเทศและคนที่อยู่ที่สีเสาเทเวศฟังทางนี้พี่น้องครับ เมื่อหลายพศออที่แล้วอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสมัครถุนทรเวศได้บอกว่ามีใครเนอะช่างบังอาจเลือเกินเอาหมาขี้เรือนมานั่งบนเก้าอี้ผอทบ,ออบอนั่นคือนายกสมัครถุนทรเวศพูดวันนี้ ขออนุญาตวันนี้ขอยาตพี่น้องด้วยความเคารพจริงๆไม่อยากจะไปแตะต้องเลยว่าคนที่เป็นผอบทออบอในวันนั้นที่นายกสมัครพูดถึงที่ว่าเป็นหมาขี้เรื้อนชื่อว่าพลเอกเปรมติน,นสุรานนท์ไม่ต้องวายไม่ตรีกันแล้วละ่ะครับพี่น้องครับวันนี้ผมเชื่อว่า ฟ้าเป็นใจฟ้าได้เห็นและได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินนี้พี่น้องที่คารพหลายคนจ้างผู้จัดการมาทำงานที่บริษัทแต่ไอผู้จัดการบริษัทคนนั้นมันทำงานเหมือนกับเสมียนแต่ในขณะน,นี้คนที่นั่งกุมบังเหียนกองทัพไทย แต่ต้องขอบอกพี่น้องทหารหารผู้กล้าทั้งหลายพวกท่านตายในสนามรบมีธงชาติคลุมผืนหน้าแต่ผมจะพูดต่อไปนี้บอกว่าไอ,อ,อ้ผอทพคนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผอ,อความคิดมีแค่เพียงสิบโทเท่านั้นพี่น้องที่ขรรพทั้งหลายนี่เสียดายจริงๆ ผมยังให้เกียรติในตำแหน่งผบทบและก็ยังให้เกียรติพี่น้องทหารหาอีกจำนวนมากที่พิทักษ์ผืนแผ่นดินไทยถ้าวันนี้ผมไม่เกรงใจคนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชาในตำแหน่งผบทบผมก็จะบอกเรียกผบทบคนนี้ว่ามึงเนี่ยไม่ได้มีสมองเพียงสิบโทเท่านั้นผมจะต้องเรียกมันว่าไอ้ควาย มีน้องที่เคารพคำก็ไม่ให้เกียรติคนสองคำก็ไม่มีราคาผมก็สามว่ามึงสอบติดโรงเรียนเตรียมทหารมาได้อย่างไรในขณะที่คนที่จบเตรียมทหารจบนักเรียนรวมเราจะต้องเก่งกาจทั้งด้านความรู้วิชาการพละศึกษาและก็สุขภาพแข็งแรงแต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าในพอศอนั้นนักเรียนเรารวมเราชื่อว่า ประยุทธ์จันโอชาสอบติดเข้าไปด้วยแต่บังเอิญว่าวันนี้และในวันนั้นมันยังตาเหลเหมือนเดิมพี่น้องที่เคารพเอาละไหนๆก็ไหนๆวันนี้ก็บอกพี่น้องด้วยความเคารพและความจริงใจว่าวันนี้เรามาลั่นกรองรบกรองรบที่จะบอกให้คนทั้งประเทศได้พึงรู้ได้ปริะสนัก ว่าพวกเราเนี่ยยืนหยัดในการที่จะกอบกู้เรียกร้องประชาธิปไตยกับคืนสู่ผื้นแผ่นดินไทยแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีกระบวนการแก๊งกระบหรือไอ้แก๊งกวนตีนที่เรียกว่ากรกตน,นั้นนะ่ะมันขวางประชาธิปไตยขวางการเลือกตั้งพี่น้องที่เคารพมีน้ำใจแบบไปกว่าตรงนั้นก็คือว่ามีคณะปอปอชอเนี่ย ที่มีไอวิชามหาคุณอะไรนั่นน่ะต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลว่าจากวิชามหาคุณเป็นวิชามหาตีนปูนี่พีน้งที่เคารพอะไรก็ดีหมดไอวิชามหาคุณเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นแก๊งมาเฟียอยู่ตามตีนโรงตีนศาลเรียกเก็บเงินจากผู้เสียหายจากผู้ต้องหาจากจากจำเลย นี่คือมันล่ะครับพี่น้องจนกระทั่งถูกไล่ออกจากการเป็นผู้วิพากษาผมนี่มีเพื่อนเป็นผู้วิพากษาเยอะแยะมีเพื่อนเป็นนายทหารเรือก็ามากมีเพื่อนเป็นทหารอากาศก็ามากและที่สําคัญก็คือว่ามีเพื่อนเป็นผอทอ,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 อก็เยอะแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องที่เคารพทั้งหลายพี่น้องที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ทั่วประเทศและทั่วโลกและที่นั่งอยู่ที่นี่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนร่วมรบเป็นตำรวจไทยของไทยครับพี่น้องตำรวจไทยจะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนหลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นเมียตำรวจเป็นแม่ทหารเป็นเมียทหารเป็นแม่ตำรวจเป็นลูกหลานตำรวจผมคนหนึ่งละก็เป็นมีเลือดเนื้อเชื้อไขของความเป็นตำรวจ พ่อผมเป็นตำรวจถึงแม้จะยศเล็กๆแต่พึงรู้ไว้ด้วยว่าการที่มียศเล็กๆของคนที่มาจากบ้านนอกคอกนาจากจังหวัดรัง<ะ>ก็ขอประกาศให้โลกมันรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพี่น้องประชาชนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะค้มศิริราบให้กับคนที่ชื่อเปรมตินนสูดานนท์อายุ9กสกว่าปีแล้วยังคิดเถิมเกิม ยังคิดจะมีอำนาจบาดใหญ่มึงก็ทำการรัฐประหารไปเลยสิเปลมตินสุลานนอย่าอึมอั้มอ,มอ,มอึมอั้มอยู่เป็นคนที่แปลกใจที่สุดผู้หญิงจะต้องมีลูกมีผัวผู้ชายจะต้องมีลูกมีเมียแต่นายทหารแห่งกองทัพบ,บกไทยอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตพอบอสบพอบอสูงสุดประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ไหมอนี้ทะลึง่งเป็นผู้ชายแท้ๆมีผัวสิพี่น้องที่เคารพทั้งหลายผมมีความภูมิใจเสมอทั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สองที่มาพบกับพี่น้องที่เขาตะโลแต่เอาเถอะก็อยากจะพึงบอกให้พี่น้องว่าทั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ก็จะมาบอกว่าหัวคนที่สองของเปรมตินสูรันนนท์นั้น เป็นนักมวยอยู่ที่โคราชชื่อว่าไอ้จิ๋วพี่น้องที่รบพี่น้องคงจะจำได้นักมวยที่ไปแพ้ที่ญี่ปุ่นนะ่ะนาพาเกียรติบรรชัยแหละครับนั่นแหละเวลานี้น่าตกใจที่สุดตรงที่ว่าพลเอกเปรมติน,นสุลานนท์ไม่เคยดูแลผัวคนที่สองของท่านเลยปล่อยให้จิ๋วตกรลกำล้าบาก มันต่างกับไอหนุ่มเซกหัวคนที่สี่ของคนเอกเพลมตินนสุรานนท์อย่างฟ้ากับดินอย่างฟ้ากับเหวไอหนุ่มเซกรุมันโกงแบงค์กรุงเทพไป500รอยล้านแต่ว่าไอ้จิ๋วน้องผมเนี่ยมันไปตกละกรรมลำบากร้องเพลงอยู่ในคาเฟ่เพลมได้ยินหรือเปล่าเพรมที่เคารพและยังคิดจะมีอำนาจบาตใหญ่ก็ผมบอกแล้วไงวันนี้ ก็ล้มล้างและสำนวนปี50ไม่ใช้ก็จบเลือดไม่ทําถามว่าทําไมไม่ทําพี่น้องครับก้อนในมาก้อนในกฎหมายฐธรรมนวน50เจะบแบบเนี้ยที่เราคาเนียงคาบอกบอกมึงทําไปเถอะยังไงก็ทําไปในมาตราหนึ่งในหมวดพระมหากษัตริย์เขียนไว้ชัดแจ้งว่าผู้ที่สําเร็จราชการแทนแผ่นดินแทนพระองค์นั้นคือประธานองคมนตรี เปรมตินนสูรลนนมึงราชวงศ์ไหนวะที่คิดจะสําเร็จราชการแทนพระองค์เพรมมึงราชวงศ์ไหนและไปบอกไอ้เทพด้วยอย่าทะลึ่งตึงตังมากไปกว่าตรงนี้มึงมาดูตรงนี้เสียก่อนว่าตีนคนเสื้อแดงที่เขาตะโลเนี่ยมันมีสอง0ันตีนอย่างที่มึงว่าจริงหรือเปล่าพี่น้องส่งเสียดงดังๆให้ไอ้เทพมันได้ยิน ให้เฟรมที่นส,สูลานนมันช็อกไอ้เฟรมฟังทางนี้รู้นะว่าน,นั่งฟังอยู่นะพึงรู้พึงตระหนักไปบ้างสิว่าคุณเนี่ยเกบกว่าแล้วไม่กี่วันก็ตายสิบสามห้าเมษาวันสงการานหลายคนก็จะต้องไปรดน้ำดำหัว นายกยิ่งรักนายกปูของท่านก็จะต้องไปกราบการในพล <c oughs> เอกเปรมในฐานะประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไปรดน้ำดำหัวแต่ผมไม่ผมก็จะบอกนายกนันีปูว่าผมจะพาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงไปรดสงการามนี้มันบอกว่าสงการามนี้ทุกอย่างบ้านเมืองจะจบ ก็ให้มันจบดูและพึงบอกประยุทธ์จันโอชามึงอย่าด่ำไรเลยวันนี้มี200บังเกอร์ที่กรุงเทพมหาคนครเมืองหลวงประเทศไทยนั่นแหละคือแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศไทยนำเงินรายได้เข้าสู่ประเทศมึงอย่าว่าแต่200บังเกอร์เลยสุเทพเประยุทธ์ต่อให้พันบังเกอร์คนเสื้อแดงก็ไม่เคยกลัวและไม่หวั่นเพลงมึง ประยุทธ์จันทร์โอชาฟังทางนี้มึงแน่จริงประกาศกฎอายการศึกไปเลยเพื่อนมึงประกาศไปเลยเวลานี้คนเสื้อแดงเนี่ยซื้อสัวรถทัวร์จากชนบุรีเข้ากรุงเทพเตรียมไม่เรียบร้อยคนทั้งประเทศเตรียมรถอีเทนเตรียมขึ้นรถไฟฟรี เพื่อจะไปทมน้ำลายใส่หน้าไอเลที่ชื่อว่าประยุทธ์จันโอชากันอย่างพ้งัมเรียงวันนี้มาลั่นกลองลบถ้าแบบยุ้มยิ้มตุ้มติมตุมตมต้มติมไม่ได้ไม่ใช่นิสัยผมไม่ใช่คนอย่างผมพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่หลายคนเมื่อเจ็ดปีที่แล้วยังสวยวันนี้ ยังสวยคงที่อยู่และก็มั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้อะไน่าตนี่ช่าช่างไฟไฟประดับงานนะครับมาดูไฟทางด้านขวามือของเวทีนี้นะครับหันหน้าก็สู่เวทีระบบไฟมีปัญหานีดนะครับก็ขอความกรุณาจากพี่น้องนะฮะห่างจากเส,สาไฟให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ พูดถึงเปรมไม่ได้เชียวนะเปรมตัดไปเลยเรื่องเด็กๆประยุทธ์ยังน,ยน้อยที่สุดเพื่อนผมเนี่ยค่อนของทัพเหมือนกันที่เขาไม่เอาคุณนะประยุทธ์จันโอชาพี่น้องทหารเรือที่เคารพและศรัทธาในประชาชนมีเกินครึ่งกองทัพที่น้องที่เคารพ ผมเชื่อว่าทหารเรือเป็นลูกผู้ดีเป็นลูกคนมีแสะตุ้งสตังเข้าใจหัวอ,อกหัวใจประชาชนคนที่เป็นทหารเรือลูกประดูมีคุณค่าต่อพี่น้องประชาชนอาจจะมีคนนอกแถวอยู่บ้างเรื่องเด็กๆเ,เพราะคนเหล่านั้นมันกระสันอยากอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่พี่น้องครับพูดถึงประธานองคมนตรีผมก็บอกตรงๆไม่มีอะไรปิดบัง ว่าคนที่เป็นประธานกปปสชื่อว่าเปรมตินส,สูรนนท์แต่คนที่เป็นรองประธานกปปสที่ไอสุเทพเทือกสุบรรน์ไปหลอกแดกดอกเงินใช้กันอยู่มันชื่อว่าคุณนายดาราพี่น้องที่เคารพพี่น้องพึงรู้พึงทราบผ,ผ,ผมพูดครั้งนี้ไม่ได้ครั้งแรกแต่ดาราไม่เคยได้ยิน พี่น้องช่วยชัยโยโหร้องโหฮาไปถึงดาราให้รู้ว่าเวลานี้คนเสื้อแดงรู้แล้วว่าเมืองนั่นแหละเธอนั่นแหละคุณน,นั่นแหละหลอกเงินผู้ใหญ่มาให้ไอ้คอปปสอมันใช้อยู่ในปัจจุบันนี่เงินที่มึงมาให้คอปปสนั่นนะ่ะมันก็เป็นเงินของพวกเราทุกคนเงินของเราทุกคนถ้าพูดถึง ยายดาราเนะี่ยโอ้โหจะเป็นเดือดเป็นแคทยายดาราบังเอิญจริงๆพี่น้องทีร่รับใช้ผู้ใหญ่อยู่ก็ไม่ต้องพูดถึงแต่บังเอิญจริงๆมันชื่อเล่นว่ายายแดงเหมือนกันชื่อแดงแต่นี่ไม่ใช่แดงเยาวภานะเยาวภานะระดับอนุบาลแต่แดงดาราเนี่ยระดับมหาวิทยาลัย ปริญญาเอกมาร่วมหัวจมท้ายกับยายอามรากรปปสเนี่ยหาเศษหาเลยนั่งลถประจำตำแหน่งเงินภาษีประชาชนเอาเงินเบี้ยประชุมของประชาชนไปทำนมให้หัวนมสีชมพูอยู่นั่นยายกรมราหยุดซะอินนี่เทลึงไม่เข้าใจจริงๆอะไรกันนักหนา ว่าจะไม่พูดซะแล้วสิรรมนลววาบัดเธิน่ะมีผัวเด็กเลยทะลึง่งตึงตังหลงไปหมดมีผัวเด็กนั่นน่ะพี่น้องที่เคารพเลยไม่รู้เหนือรู้ใต้รู้ตกรู้ออกไม่รู้ว่าอะไรคือของต่ำของของสูงพี่น้องที่เคารพวันนี้ผมก็จะบอกพี่น้องด้วยความเคารพเมื่อวานมานื่มพิภากจารั้งใหญ่โตที่โรงแรมแห่งหนึ่งประธานองค์มนตรีนั่งหัวโตว ไอ้สายหยุดเกิดผลไม้พวกทั้งหลายใน,นปวงนั่นแหละทหารแกนีเมียม,มาเที่ยวพูดว่าศูนย์สี่ศูนย์สี่เบอร์นายกออกเพราะหวยล็อกลอก,ลอกหวยลอกพ่อมนี่แตเงินประชาชนมันจะได้แต่พูดเกินเลยไปตรงนั้นดึงฟ้าลงมาตำ่ำดึงคนนั้นคนนี้และผมตอบว่าถามมึงว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง จะเป็นลูกหลานชั้นไหนก็แล้วแต่ลูกพระยาหลานเธอเขาทั้งถ้าเขาจะนั่งรถสีแดงขันขบวนยาวๆไปเปิดงานเมาลิกลางที่หนองจอบมึงจะผิดทางไหนไอ้บ้าทพลึน่นี่คือสิ่งที่จะมาบอกพี่น้องด้วยความเคารพบ,บอกด้วยความเคารพจริงๆบอกว่าทั้งหมดทั้งฟวงเนี่ยที่พี่น้องๆที่มายืนอยู่ตรงนี้เวลานี้พร้อมแล้วจะเข้าคุก พร้อมกับพี่น้องประชาชนขึ้นศาลจังหวัดชนบุรีพี่น้องครับด้วยความเคารพจริงๆอความเคารพอย่างใหญ่หลวงขอเสียงพี่น้องดังๆ <ś led> เสียงดังๆเล่มฟังดังนี้คนที่อยู่ที่นี่และทั้งประเทศเป็นคนของอาจารย์คริสต์ที่บอกว่า หูนะไม่กลัวแมงขอเสียงโปรปือให้กับหมูไม่กลัวน้ำร้อนทลพ,พรศัก์ศรีละมุนกลัวไม่กลัวพี่นอ้องาอมาตะยาชิพิไทยกลัวไม่กลัวไปด้วยกันใช่ไหมพร้อมไม่พร้อมขอเสียงองินสมบัตินปอปชแดงทั้งบดินต้อนรับประธาน